อ่าก็จะขอขมาพี่ยอดนะคะ
ไปปกปักรักษา ในรอบเจ้ายึดขอขมาเจออันกำมันคูน บางอันมีป่าแยงจากตามหอยจุนันได้สาธุ ก็ ขอขมายอดทอง หากคำพูดใดวาจาใดที่ล่วงเกินท่านก็ขอให้ท่านอโหสิกรรม ขอให้ท่านผู้บารมี ข้าพเจ้าแบบนี้ตลอดไป คำคำคุณคุณเงินไหลนองทองไหลมาค้าขายร่ำรวย กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไปตลอดไปสาธุสาธุสาธุ
เราจะไปขอขมาพี่ไมเคิลต่อนะคะ ไปกันเลยหลักพี่ไมเคิลช่างอยู่แสนไกลยิ่งนัก <laughs> ถึงแล้ว
เอาถอย เออทุกคนที่อยากทำมาเยอะ ตาวาจากรรมคูณนี้ แต่คนเอ้ย คำพูดใดวาจาใดที่หมิ่นท่าน พูดท่านนี้ขอให้ท่านอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย ขอให้ท่าน เป็นคนแบบนี้ตลอดไปอย่าได้ดุอย่า อย่าได้ใจร้าย ก็ขอให้เป็นช้างที่ฉลาดให้ช้างที่ใจดี ไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็เอ็นดูเลยไม่เคยเลยลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองให้กันว่า สาธุ ไป อย่าบุญวันกาบุญกวงนอเด้อ อ่านบุญมักนาเด้อสาธุเอ้ย
เรียบร้อยอ่ะยิ้มหน่อย แค่อ่าเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็จะไป ไว้บนหิ้งพระนะคะ